แอล อี ดี เป็นไฟลูกแก้ว สาม ลูกนะครับ ลูกที่ หนึ่ง เป็นลูกด้านด้านล่าง เป็นไฟต่ำจนถึงจุดหยุดนิ่งภายใน สาม วินาที ถ้าหากว่า สาม วินาทียังไม่ออกตัว เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold จะเข้าเข้าเลยนะ มีในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์นะครับ สามารถปรับพับขึ้นลงได้นะตอนนี้สามารถปรับพับขึ้นลงได้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของตัวแต่งกระบะราคาล้านสองชุดเบรกหน้าหลังเป็นดิสเบรกทั้งหมดนะลดราคาล้านสองได้ดิสเบรกสี่ล้อ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมพบกับอาร์ตก็พบกับรถยนต์ฟอร์ดวันนี้พาพี่ๆมาชมกระบะสมรรถนะสูงระบบ performance ที่ดีคันนี้คือ Ford Ranger Next Gen รุ่น Stormtrak นะฮะเป็นกระบะ สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo นะครับ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อ ขับเคลื่อน สอง ล้อราคาค่าตัวจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ แต่ถ้าเป็นตัวขับ สี่ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แต่ตอนนี้ขับเคลื่อน สอง ล้อ ตัวขับเคลื่อน สอง ล้อกับขับเคลื่อน สี่ ล้อเนี่ยบอกได้เลยว่าตัว Stormtrak หน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ ไฟหน้าเหมือนกันเป๊ะ เครื่องยนต์เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันแค่ขับ สอง และขับ สี่ เท่านั้นเองนะ ต่างกันแค่นั้นเลยนะครับ เป็นเกียร์ e-shifter สิบ สปีด สามารถถอยเข้าซองเองอัตโนมัติได้ จอดในริมฟุตบาทด้านซ้ายด้านขวาได้หมดเลยนะครับ มีระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะให้นั่นเองนะครับ มีระบบ Driver Assistance Technology นะครับ กับระบบขับเคลื่อนที่เป็นกระบะ performance ที่ดีที่สุดณตอนนี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ปรับแต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับ แน่นอนครับ คันนี้ทำมิติยกสูง เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันทีหลัง ดูด้านบนกันก่อนนะครับ ด้วยสีดำนะครับ เปลี่ยนใส่ในส่วนของตัวสกู๊ปนะครับ ทรงฟิตนะ คันนี้ปรับเปลี่ยนเป็นในส่วนของรูปกระทิงนะครับ เป็นกระทิงดำเงาตัดดำด้าน เพื่อทำมิติตัวรถให้ดูดุดันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ Acrylic Ranger ตัวนี้มาจากโรงงานนะ จะมีเฉพาะในรุ่น Stormtrak เท่านั้น ไม่ว่าขับ สอง ขับ สี่ มีเหมือนกันนะฮะ กระจังหน้า กระจังหน้าของเขานี่เป็น signature ของตัว Ford Ranger Stormtrak เนี่ย จะมีไฟ เอ ยู เอ็กซ์ หรือไฟ Aux Lamp ตัวนี้นะครับ อยู่ทั้งสองด้าน แต่ว่าเปลี่ยนฟอนต์ตรงกลางที่เป็นตัวสีดำเงานะครับ ของตัวรูปไข่นะครับ เป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ของ Raptor ไฟหน้าไม่ว่าขับ สอง หรือขับ สี่ เหมือนกันเลยครับ เป็น Matrix แอล อี ดี เป็นไฟลูกแก้ว สาม ลูกนะครับ ลูกที่ หนึ่ง เป็นลูกด้านด้านล่าง เป็นไฟต่ำ calibrate หาแสงเองอัตโนมัติ และลดอาการส่องแยงตาผู้ร่วมขับขี่ผู้ร่วมเดินทางให้ได้ด้วยนะครับ ไฟสูงเมื่อทัศนียภาพด้านหน้า ไม่เพียงพอนะครับเขาจะเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติพร้อมไฟ off lamp ให้สว่างตาแตกกันไปเลยนะครับสว่างสุดๆนะและมีไฟดวงที่สามเขาเรียกว่าไฟช่วยในการขับขี่นะครับเมื่อพี่ๆขับรถ ไปในทางโค้ง มากหรือจะเลี้ยวเข้าซอยปกติทัศนวิสัยในการขับขี่ของเรามองได้แค่แบบนี้ และมองได้แค่แบบนี้อันนี้จะเปิดไฟด้านนี้มุมเข้ามา สี่สิบห้า องศา เพื่อเปิดมุมป้านนะครับเพิ่มทัศนียภาพให้การมองเห็นของเราไม่ว่าจะเป็นด้านขวาหรือด้านซ้ายมีทั้งสองด้านเลย ตามตามรัศมีของพวงมาลัยเราเราดึงซ้ายด้านซ้ายเปิดดึงขวาด้านขวาเปิดนั่นคือในเรื่องของหลอดไฟดวงที่สามไฟช่วยขับขี่แล้วก็เปลี่ยน กระ กันชนหน้ากันชนหน้าเป็นของ Hamer เป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็น Atlas Series นะครับ Atlas Series ตัวนี้จะเข้ากันดีกับตัว Ford เพราะ ออกแบบมาเหมือนกับออกแบบมาเพื่อ Ford โดยตรงนะด้านหน้าตรงนี้ก็เว้นช่องไว้สำหรับตัวเรดาร์อะไรให้เรียบร้อยไม่ได้ถูกตัดออกแต่อย่างใดนะครับเปิดแสงเงาเพื่อช่วยในเรื่องของตัวระบบ Stop and Go นะครับ ระบบช่วยในการขับขี่ตามคันหน้าหยุดตามคันหน้าวิ่งตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งภายในสามวินาที ถ้าหากว่าสามวินาทียังไม่ออกตัว เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold จะเข้าเข้าระบบทันทีทำให้เราต้องเหยียบคันเร่งใหม่หรือปลดเบรกมือนะครับ มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาสามารถมองทิศตัวรถได้รอบคันนะครับแล้วมีตัว กันแคร้งหรือกันอกไก่เพื่อป้องกันในเรื่องของเวลาเราเข้าโหมดออฟโรดเข้าป่าเข้าดงหรือเข้าในร่องตัว U นะครับตัว U คว่ำ แน่นอนตรงกลางจะไม่เกิดความเสียหายระหว่างตัวแคร้งเครื่องหรือเกียร์นะครับ ครับแล้วก็ตัวคิ้วซุ้มล้อตัวนี้เพิ่มใส่เข้าไปนะฮะเป็นลายฟันเฟืองให้รับเข้ากับตัวกันชนหน้าของตัว Atlas Series มิติรถยกขึ้นสองนิ้วใส่ก้อนหนุนรองหัวโช้คตัวนี้ เปลี่ยนปีกนกปรับองศาเป็นของยงนะครับเป็นของไทยเราเองนะฮะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานบนถนนก็คือองศาของยางนะครับจะไม่บิดเบี้ยวค่ามุม camber จะไม่บิดเพี้ยนไปเพราะ เวลาเรายกขึ้นนะครับล้อมันจะแบะออกด้านนอกนะครับมันจะกินยางด้านนอกแต่ถ้าเราโหลดเตี้ยมันก็จะกินด้านในนั่นคือเป็นมิติของตัวรถมันเป็นมันเป็นเรื่อง สรีระของตัวรถอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนล้อแม็กเป็นของล้อแม็ก เอ Vampire นะครับเป็นล้อน้ำหนักเบานะฮะแล้วก็รัดด้วยยางของตัวโอตานิเป็นยางสำหรับรถใหญ่นะแล้วเราก็รู้อยู่แล้วนะสโลแกนบริษัทเขาโอตานิยางสำหรับรถใหญ่เป็นยางเบอร์สามสิบสาม นะฮะเป็นยาง all terrain นะครับยางตัวนี้เนี่ย ผ้าใบหนาถึงสิบสองชั้นเลยนะ ส่วนใหญ่ยางออฟโรดเนี่ยจะมีสิบถึงสิบสองชั้นเพราะ การใช้ในเรื่องของตัวการวิ่ง ผ่านตะกุยหินตะกุยอะไรพวกนี้มันต้องใช้หน้ายางที่ค่อนข้างหนาหน่อยนะครับด้านข้างนะครับ เอส ซี ตัวนี้เปลี่ยน บันไดใหม่ นะเป็นบันไดของรุ่น Shadow นะครับเป็นบันไดของรุ่น Shadow จะมีในตัวที่ป้องกันเวลาเราเหยียบพลาดนะครับถ้าเป็นบันไดรุ่นรุ่นรุ่นตัวเก่าๆมันจะเป็นบันไดเล็กพอเราเหยียบพลาดมันจะลื่นนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีลื่นนะครับเป็นคล้ายๆกระดาษทรายนะครับเป็นแบบหยาบๆจะไม่มีลื่นและมีไฟส่องสว่างยามค่ำคืนให้ด้วยนะและ rack หลังคาด้วยเป็น rack หลังคาอเนกประสงค์ของเจ้า Stormtrak นะครับสามารถปรับเป็นตามความต้องการได้นะว่าอยากทำเป็นแบบ solar roof rack หรือจะเป็นแบบเอาไว้วางของใส่จักรยานใส่ ชุดแคมปิ้งได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ด้านหลังเปลี่ยน ในส่วนของตัว roll bar ที่เป็นแบบปรับได้เป็นของ Hamer รุ่น Victor นะมีในส่วนของตัว ไฟสปอตไลท์นะครับสามารถปรับพับขึ้นลงได้นะแบบนี้สามารถปรับพับขึ้นลงได้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของตัว Victor เลยเออของตัว Hamer เลยนะครับ และด้านหลังก็ยาวมาในส่วนของไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ไม่ว่าจะเป็นขับสองหรือขับสี่ นะครับขับสองหรือขับสี่ไฟท้ายเขาเป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบ ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดจะไม่มีฮาโลเจนจะไม่เหมือนกับตัว Wildtrak นะครับ ฝาท้ายแน่นอนรุ่นรุ่นท็อปแบบนี้ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงมีน้ำหนักเบานะครับช่วย ลดกำลังในเรื่องของการยกได้นะแล้วก็ใส่ bumper ครอบท้ายเข้าไปนะครับคุมโทนเป็นดำเงาตัดดำด้านนะแล้วก็เว้น ตาสัญลักษณ์พร้อมกล้องถอยนะครับ กันชนท้ายกันชนท้ายจะเป็นของรุ่น Nova Series นะครับพร้อมห่วงลากจูง นะฮะพร้อมห่วงลากจูงขนาดใหญ่เป็นของ Hamer ทั้งหมดเลยอ่าตัวนี้ครับ เป็นไงครับสำหรับกระบะ ราคาล้านสอง นะครับกระบะราคาล้านสองมีสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีแบบนี้เดี๋ยวแวะดูด้านในนิดหนึ่ง ด้วยด้านในนะครับ signature ของตัว Stormtrak นะครับเดินได้ด้วยสีแดงนะจะไม่เหมือน Wildtrak แล้วก็ไฟหน้าตัวนี้จะไม่มีที่ปรับนะครับเพราะว่าเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี จะ calibrate หาแสงเองปิดเปิดไฟสูงต่ำเองและหน้าจอครับหน้าจอขนาดใหญ่เต็มระบบเลยสิบสองนิ้วนะครับสามารถปรับได้แล้วก็ตัวโหมดการขับขี่ต่างๆเราสามารถดูได้ในเรื่องของระยะทางน้ำมันความร้อนเกียร์ต่างๆนะฮะแล้วก็ หน้าจอกลางสิบสองนิ้วหน้าจอกลางขนาดใหญ่สิบสองนิ้วเราสามารถที่จะดูกล้องรอบคันได้เรากดดูนะครับว่ามีอะไรขัดขวางกีดขวางรถเราอยู่หรือเปล่าหรือไม่มีนะครับ แล้วก็แล้วก็เวลาขับเข้าโหมดนะครับถอยจอดต่างๆนะครับก็อยู่ตรงโหมดนี้นี่โหมดตัว P นะครับโหมดตัว P เดี๋ยวว่างๆผมจะทำเป็นคลิปให้ว่าใช้งานยังไงกดแล้วต้องไปแบบไหนนะครับถ้าเราสามารถถอยเข้าซองออกจากซองจอดเลียบฟุตบาท แบบที่มันเข้ายากๆเขาทำให้เราได้หมดเลยนะครับเป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed นะเป็นเกียร์อัตราเกียร์อัจฉริยะนะเบรกมือไฟฟ้ามีให้หมดเลยนะในกระบะราคาล้านสองชุดเบรกหน้าหลังเป็นดิสเบรกทั้งหมด นะ รถราคาล้านสองได้ดิสเบรกสี่ล้อ นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ดิสเบรกมันจะไม่เหมาะกับการบรรทุกไม่ใช่สายบรรทุกนี่คือสายออฟโรดนะมันจะไม่เหมือนว่าบางท่านถามว่า ดรัมเบรกดีกว่าดิสเบรกดิสเบรกดีกว่าดรัมเบรกมันใช้กันในคนละ feeling นะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดมีข้อสงสัยข้อกังวลในเรื่องของการใช้รถประเภทนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามกับอาร์ตเข้ามาได้กับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง หรือ คอมเมนต์มาก็ได้นะครับหรือจะทักแชท inbox เข้ามาก็ได้นะครับทักได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ในลิงก์ต่างๆ สามารถสอบถามอาร์ตได้ แล้วก็เรามีบริการในเรื่องของจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเอกสารต่างๆให้พี่ๆนะครับออกรถกับเราง่ายๆเพียงใช้บัตรประชาชนเพียงแค่ใบเดียวและเพิ่มความสะดวกสบายในการจัดส่งมอบรถอยู่ที่ไหนแล้วก็ส่งมอบรถให้พี่ๆได้ถึงหน้าบ้าน เพียงแค่ อนุมัติผ่านแต่งเสร็จขับส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับเพราะเราคือโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งกับ Ford เกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายหนึ่งสามปีซ้อนได้ความเชื่อใจของลูกค้าหลายๆท่านครับส่งมอบรถเดือนละร้อยกว่าคันนะครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆนั้นติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ